สวัสดีครับผมวันนี้จากเพจโซลาร์เซลล์กาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวชุดปั๊มน้ำขนาด 1,500 วัตต์นะครับปั๊ม หรือว่าปั๊ม2แรงนะครับผมตัวนี้น้ำท่อน้ำออกประมาณ 1.5 นิ้วนะครับ ปริมาณน้ำก็ประมาณ 8,000 ถึง 12,000 ลิตรต่อชั่วโมงเลยนะครับตัวนี้สูบน้ำทำการเกษตรได้สบายเลยนะครับ นี่เป็นชุดที่2นะครับเมื่อเช้าเราติดไปแล้วชุดหนึ่งครับ มานี้เลยนะครับผม ในชุดเราก็จะใช้แผงฮาฟเซลล์ขนาด 400 วัตต์นะครับ จำนวน 4 แผ่นนะครับผม ประมาณนี้เลยครับผม อุปกรณ์พวกขาตั้งก็เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ กันสนิมนะครับ เป็นไงช่างเป็ด
สุดยอดครับเยี่ยมครับวันนี้เราติดตั้งทีเดียว2ชุดแล้ว
โอเคครับ
ชุดที่3กำลังจะทำต่อฮะ
ในตู้ control ก็ ประกอบไปด้วยระบบตัดไฟระบบป้องกันฟ้าผ่าลงกาวให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งได้อย่างมาตรฐานการันตีการใช้งานนานถึง2ปีเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทางเพจโซลาร์เซลล์กาฬสินธุ์หรือติดต่อมาที่ช่างหนุ่มนะครับ ที่เบอร์โทร 0810489849 ครับสวัสดีครับ